ก็เริ่มก่อนตลอดไง
อ่ะกับคำเสีย
อ่า
อ่า
กับคำเสียโอเค
เนี่ยมันห้าโมงแล้วห้าโมงแล้วห้าโมงแล้ว
ขอโทษด้วยค่ะขอโทษแทนแก้มจริงๆไม่น่าเลยไม่น่าเลยจริงๆก็ฝากเดี๋ยวจะมีซิงเกิลต่อไปนะคะก็เร็วๆนี้แล้วก็อย่างที่สองคนนี้บอกไป
นั่นไง
คอนเสิร์ตดีเจ
ทุกคนทุกคนสังเกตหน่อย ความอดทนไม่มีนะ
เออไม่มี
ความอดทนไม่มี
รอด้าน
เออ
ทำไมไม่มายืนกับเพื่อนล่ะ
หลัง
ตุ้มตามตุ้มตาม
รอหน่อยแป๊บ
ทนได้เสมอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดียว
ตอนนี้พี่รุ้ความอดทนไม่มีคนเดียวไม่พอนะเดี๋ยวจะอดทนไม่มีด้วยนะเนี่ย
เออ ขอขอ
แทรกทุกวักเลย เอามีอะไรกันเปล่าเนี่ยฮะ
อะไรนะ
ไฟเปล่า
จริงๆเนี่ย
อะไรนะ
ไฟเปล่า
ฮัลโหล
จริงๆน่าจับสองคนมาอยู่ด้วยกันเนาะ
ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลไอตัวโหน่งมาซอยผมเนี่ย มาเร็วๆเด้อ มาเร็วๆเด้อผมกำลังจะถึงสำเร็จทำลาย ครับสวัสดีครับ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยังไม่จบเลยเนี่ย
ตุ้ม ตุ้มตามคุยกับพี่โน่ได้ไง สายเขาอยู่นี่
เอาเข้าไป อ้าวฝั่งนี้นำอยู่ฝั่งนี้นำอยู่
เนี่ยแหละนะ
อ้าวอ้าวฝากผลงานฝากผลงาน
กับคำเสีย
กับคำเสีย
กับคำเสียและกำลังจะมีซิงเกิลเร็วๆนี้
ผ่านไปเถอะ
ยังอุตส่าห์เข้าเรื่องได้
ผ่านไป
ฮะ
เดี๋ยวมีคอนเสิร์ตพี่นิวพี่จิ๋วอาทิตย์นี้แล้วด้วย
ไอ้ยา
ไปดูไหมไปดูไหม
ไป
เพราะว่ากัน The star ก็ขึ้นด้วย
ไอ้ยา
นึกว่าจะสนใจคนเดียวสนใจคนอื่นบ้างนะคะก็ฝากด้วย มีคอนเสิร์ต พี่นิวพี่จิ๋วอาทิตย์นี้แล้วสามรอบเจ็ด แปด เก้านี้ไปเจอกันได้ค่ะแล้วมีคอนเสิร์ตอื่นๆตามมาเยอะแยะมากมาย ซึ่ง อาจจะไม่ไม่มี list แหละบางคอนเสิร์ตไม่เป็นไรแต่ว่าเจอกันคอนเสิร์ตดีเจ on stage อ่า
ครับ
ปะทะกันเองนี่แหละที่จริงแล้วอะ
ดีเจ on stage
อืม
จริงๆเนี่ยเหมือนเวทีนี้ปะทะกันซ้อมๆเอาเดิมใช่ไหมคะ
ครับผม เอาล่ะต่อไปนี้ถ้าเกิดใครไม่มายืนเท่าเพื่อนไม่ได้ไม่ได้ฝากผลงานนะ
อะไรวะ
อ่าอ่าพี่รุ้พี่รุ้ฝากผลงานหน่อยครับ
ใช่ไหม ครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็มีซิงเกิลใหม่นะครับเป็นเพลงที่ทำกับโปรเจกต์ Love Feel สองนะครับใน
ครับ
ค่ายวีเรคคอร์ดนะครับเพลงที่ชื่อว่ากระทันหันนะครับยังไงถ้า
ฮะ โอเค
ถ้าอยากฟังก็ลองลองไปฟังดูกันดูแล้วก็อย่าลืมโหลดของแท้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็เร็วๆนี้จะมีคอนเสิร์ตเป็นคอนเสิร์ตที่ช่วยเหลือ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นะครับ อะไรวะ
มาอีกแล้วกำลังรอจังหวะอยู่
เฮ้ย
กำลังดูจะตอนไหน
มีปัญหามากนะ
คือแบบเราก็อยากจะเล่นด้วยนะแต่พี่แก
แต่ผมเนี่ย
ซีเรียสมากเลยอะ
ถามผมหรือยังผมเล่นผมเล่นกับคุณหรือเปล่า
เอ้า เออ
เขาเดี๋ยวเดี๋ยวรอตอนตอนตูมตามฝากผลงานเราจัดแหลก
ไม่น่า
ครับ
ไม่น่าเลยอุตส่าห์ขอทัดย่าลงมาจากวังเพื่อจะมาร้องเพลงคู่พิรุธ
ครับ โอ้โหท่านย่า
เสียใจจริงๆเลย
ย่าอะไรวะ
โอ้ยท่านเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านท่านย่าอะไรเรียกหลานจริงว่าอีหลา
ย่าอะไรเหรอ
พี่รุ้
อ่ะพี่รุ้ฝากฝากผลงาน
ครับ
คอนเสิร์ตการกุศล
ต่อ
ถูกต้องครับเป็นคอนเสิร์ตการกุศลนะครับ
คอนเสิร์ตการกุศล
ใช่
ที่ช่วยเหลือ นักโทษหญิงนะครับที่
เราโทษหญิง
อาจจะแบบเหมือนกับเขามีชีวิตลำบากอยู่ในอยู่ในคุกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงก็
ครับผมแล้วไม่ช่วยนักโทษชายอ่ะ ไม่ใช่
คอนเสิร์ตหน้าเอาคอนเสิร์ตนี้ก่อน
เป็นคนมีปัญหา
อันนี้มันช่วยผู้หญิง
ทีละคน
อ๋อ
ลิดลิด
อันนี้ปัญหาอะไรไหมครับ
อันนั้นเอาไว้พี่ฤทธิ์ไปทำแล้วกันพี่ฤทธิ์ไปทำแล้วกันไปช่วยเหลือนักโทษชายโอเคไหมอันนี้เดี๋ยวเขาช่วยเหลือนักโทษหญิง
ได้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 
นะครับ
ได้ขอบคุณที่เคลียร์ให้ครับ
ถูกต้อง
เดี๋ยวพี่ฮั่นเดี๋ยวเราไปปล่อยโคไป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 ปล่อยโคกัน
โทรอะไรฮะ
โคโยตี้
อันนี้พี่เชื่อ คอนเสิร์ตช่วยนักโทษหญิง
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
ไม่ใช่คือเป็นลักษณะแบบเป็นกำลังใจนะครับก็ใส่กำลังใจแล้วกันนะครับซึ่งก็จะมีน้องโดมด้วยคนหนึ่งนะครับน้องโดม
ฮะ ฮะ
The star
ครับ
ครับที่จะไปร่วมกันแล้วก็จะมีศิลปินหลายๆค่าย
คุณชายโดมนั่นเอง
ถูกต้องครับแล้วก็
ฮะ
เร็วๆนี้ก็จะมีอีกซิงเกิลหนึ่งนะครับครับ
ยังไม่หมด
โอ้
ไม่ ช่วยบิวให้
จากอัลบั้ม Calling Love สองนะครับเร็วๆนี้ได้ฟังกันแน่นอนครับอ่ะแล้วก็ ดี เจ on stage นะเดี๋ยวเจอกันครับผม
ใช่ค่ะ
ครับผมโอ้ยเสียวจังเลยเสียวโดนแกล้งจังเลย
อ่า
เอาละ
เออ
คนสุดท้ายแล้วฝากผลงาน
ฟังด้วยครับสำหรับละครสุดสายป่านครับผม สำหรับละครสุดสายป่านครับ on air วันที่ สิบ
เอ็ดเดือนสิบสองน้ำมองในตาฉันเห็นเขารักกัน
ตัวฉันมันบ้าเอง บ้าคิดถึงสิบ้า บ้าคิดถึงสิบ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเล่นเองนะ
พอแล้ว
เมื่อกี้บอกให้เงียบ
ช่วงกลางเดือนมิถุนายนครับ on air นะครับสำหรับละครสุดสายป่านครับฝากไว้ด้วยหนึ่งผลงานแน่นๆครับผม
จบ
ดีดีดี เอาละค่ะและนี่คือห้าท่าน
สุดยอด
ครับ
นะคะในวันนี้โอ้โห
ฮะ ฮะ
ขอเสียงปรบมือดังๆค่ะให้คุณคุณแก้ม The star สี่นะคะคุณรุ้ The star สี่คุณริท The star หกคุณตุ้มตาม The star เจ็ดและคุณห้า The star แปดนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ณโอกาสนี้นะคะขออนุญาตเรียนเชิญค่ะคุณจรัญผู้พัฒน์นะคะรองกรรมการผู้จัดการสำนักสื่อสารการตลาดและลูกค้าสัมพันธ์บริษัทซีคอนบางแคค่ะมอบช่อดอกไม้นะคะให้กับทั้งหมดเลยค่ะ
ขอบคุณครับ